การใช้ smoke ใน Wargame คือการสร้างที่กำบังชั่วคราว ทหารที่อยู่ใน smoke ศัตรูจะมองไม่เห็น และไม่สามารถยิงใส่ได้ ยกเว้นจะใช้ปืนใหญ่และคก แต่ในขณะเดียวกัน unit เราที่อยู่ใน smoke ก็จะยิงออกมาไม่ได้ และมองไม่เห็นเช่นกัน ซึ่งทหารที่อยู่ใน smoke ต้องใช้ตาของ unit อื่นเป็นตัวมอง ซึ่งการใช้งานมีอยู่หลายรูปแบบเช่น การปิด Line of Sight ของศัตรู การปิด Line of Sight นั้นสำคัญ เพราะจะทำให้ unit ของศัตรูไม่สามารถทำอะไร unit ของเราได้ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยจะทำการยิง smoke ไปยังบริเวณระหว่างทหารของเรากับทหารของศัตรู และการ smoke รถถังตัวเองเมื่ออยู่ในที่โล่งเพื่อกันจรวดต่อต้านรถถังยิงใส่ แล้วก็ออกไปยิงศัตรูจากนั้นก็ถอยกลับมา reload กระสุนภายใต้ที่กำบังของ smoke และค่อยกลับไปยิงศัตรูต่อ ขนาดของควันจะขึ้นอยู่กับ stat HE ของ unit เช่น ปืนคกที่มี HE 2 ก็จะยิง smoke ไม่ใหญ่เท่าคกที่มี HE 4 แล้วก็พวกคกก็จะยิง smoke ขนาดไม่ใหญ่เท่าปืนใหญ่ ซึ่งปืนใหญ่ที่ยิงได้ใหญ่ที่สุดก็คือปืนใหญ่ระดับ 10 แต่ว่ามันมีกระสุนที่น้อยแล้วก็ยิงช้ากว่าตัวอื่นๆ ก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้กัน แล้วก็จรวดหลายลำกล้องบางตัวก็ยิง smoke ได้ มันจะมี tag smoke อยู่ แล้วก็จะยิงผลเป็นบริเวณกว้าง ข้อที่ควรระวังศัตรูสามารถใช้ประโยชน์จาก smoke คุณได้ แล้วก็เวลายิงคกก็อย่าลืมขยับ เพราะว่าศัตรูจะเห็นแสงจากปืนคกของคุณ แล้วก็อาจจะถูกยิงกลับไปได้ แล้วก็นอกจากนี้พวกจรวดไฟแล้วก็รถถังก็จะสามารถสร้าง smoke ได้ด้วยการยิงไฟ เพื่อสร้างที่กำบังได้เหมือน smoke บล็อก line of sight เหมือนกัน แต่ทีนี้ unit ก็จะอยู่ในไฟไม่ได้ แล้วก็มันจะพยายามหนีออกมา
Oh, hot, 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 hot.
ข้อที่ควรรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือ ปืนตอบโต้อากาศยานถึงแม้ว่าจะยิงฮอไม่ได้ใน smoke แต่ก็สามารถยิงเครื่องบินได้ เพราะฉะนั้นก็ระวังเวลาส่งเครื่องบินไปหา AA ที่เขากำลัง smoke อยู่ การบุกเมืองและการใช้ fire support ในการเอาชนะ การบุกเมืองฝ่ายรับจะได้เปรียบไปอย่างมาก เพราะตัวเมืองจะทำให้ทหารที่อยู่ข้างในถูกมองได้ยากขึ้น และลด damage ลง 70% ทำให้ทหารที่อยู่ข้างในตัวบ้านได้เปรียบมากกว่าทหารที่เข้ามาโจมตีเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ผู้เล่นมักจะวางของต่อต้านรถถังอย่างหน่วย ATGM ไว้ในตัวเมือง ทำให้การบุกฝ่ายรุกต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จำลองกับเพื่อนของผม ว่าการตีเมืองจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเวลาที่เข้าตีควรจะมีพวกจรวดหลายลำกล้อง หรือปืนใหญ่ในการ soft ตำแหน่งของศัตรูก่อนด้วยการยิงเข้าไปทำให้ศัตรูได้รับความเสียหาย หรือไม่ก็ทำให้ศัตรู panic การที่ศัตรู panic จะทำให้ความแม่นยำและก็โอกาสที่ศัตรูจะยิงโดนทหารของเราน้อยลง โดยจรวดหลายลำกล้องจะให้ผลเป็นบริเวณที่กว้างกว่าการใช้ปืนใหญ่ จากนั้นก็ควรจะมีการเตรียมทหาร recon เพื่อไว้มองหาศัตรู จากนั้นเราก็ใช้ smoke ในการช่วยเข้าโจมตี ซึ่งการใช้ smoke มักจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ที่เรามักจะเห็นกัน โดยวิธีแรกนั่นก็คือการใช้ smoke เพื่อปิดทั้งตัวเมืองเลย จากนั้นก็ใช้ทหารประเภท shock หรือ elite เข้าไปสู้กับคนข้างในเมือง ผมได้ใช้หน่วย Legion ซึ่งเป็นทหารช็อคในการบุกเข้าเมืองที่ผม smoke ไว้หมดแล้ว
Skill issue. Skill issue.
แต่สิ่งที่ผมพลาดไปนั่นก็คือ มันไม่ได้มีแค่ตัวเมืองที่จะมีทหารศัตรูอยู่ ทหารศัตรูอาจจะอยู่ตรงพุ่มไม้ที่ไหนก็ได้ นอกจากตัวเมือง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น worst case ของผมก็คือศัตรูมีรถถัง แล้วก็ยิง Legion ผมตาย ก่อนที่ผมจะได้เข้าตัวเมืองซะอีก แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าระลอกถัดมาทหารของผมได้สามารถเข้าตัวเมืองได้สำเร็จ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ smoke ของเราได้ทำให้ fire support ก็คือรถของพวกเราไม่สามารถช่วยเหลือ Legion ที่อยู่ข้างในตัวเมืองได้ทำให้ Legion ต้องสู้กับทหาร Special Force ของศัตรูเพียงลำพังเท่านั้น มีแค่รถ autocannon ของเราสองคันที่อยู่ด้านขวาที่ไม่ได้ถูก smoke ปิดช่วยยิงสนับสนุน และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่แย่ที่สุดก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือ smoke ของเราปิดไม่ให้รถถังของเราหรือ fire support ของเราสามารถโจมตีรถของศัตรูที่อยู่หลังป่าได้ทำให้รถของศัตรูสามารถยิง Legion 90 ของเราได้โดยไม่ถูกรถถังหรือ fire support ของเรายิงกลับทำให้ smoke ที่เราใช้นั้นกลายเป็นเครื่องมือที่ศัตรูสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ แต่ในขณะเดียวกันวิธีนี้ก็ไม่ได้แย่ในสักทีเดียว ถ้าหากว่าเรามี fire support ที่ไม่พร้อม แต่ว่าเรามีทหารที่โหดและก็ดีกว่าของศัตรู อย่างเหตุการณ์นี้ฝ่ายศัตรูมีรถถังรุ่นรองท็อปอย่าง Abrams HA กับ Abrams HC ซึ่งกำลังอยู่ในป่า ซึ่งมี firepower มากกว่าทหารเราเกือบทั้งหมดที่มีอยู่ ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการใช้ smoke เพื่อปิดพื้นที่โล่งข้างหน้าป่าและใช้ทหารของเราในการบุกเข้าไป ซึ่งเวลาที่ทหารราบสู้กับรถถังในป่า โดยส่วนใหญ่แล้วรถถังมักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะว่ารถถังมีราคาแพงมากกว่าทหารราบ และรถถังต้องใช้กระสุน 3-4 นัดในการจัดการทหารราบ 1 หน่วย รถถังที่มีปืน HE3 อย่างรถถังค่ายนาโต้ต้องใช้กระสุน 4 นัดในการจัดการทหารราบหน่วยหนึ่งและรถถังค่ายแดงต้องใช้กระสุน 3 นัดในการจัดการทหารราบ 1 หน่วย ใช้เวลามากกว่าทหารราบยิงอาวุธต่อต้านรถถังใส่ ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมได้มีคอมมานโดซี่และก็หน่วย Special Force ของฟินแลนด์ ซึ่งผมก็ได้ทำการ smoke เพื่อทำให้คอมมานโดของผมเดินไปพุ่มไม้อีกพุ่มหนึ่ง พอผมรู้ว่าต่อกรกับรถถังไม่ได้ ผมก็ถอยออกมา เพราะว่าคอมมานโดซี่มี anti-tank ที่ไม่ค่อยดีนัก จึงจำเป็นต้องสั่งถอยออกมา ซึ่งควันของผมก็ได้ช่วยหน่วยคอมมานโดซี่หน่วยหนึ่งไว้ และก็ใช้หน่วย Special Force ของฟินแลนด์ที่มีอาวุธต่อต้านรถถังที่ทรงพลัง เข้าไปสู้กับรถถังของศัตรูแทน และความโชคร้ายของศัตรูหนึ่งในรถถังขยับหนีออกไปไหนไม่ได้
No, no, no.
ทำให้กลายเป็นเหยื่อของทหาร Special Force ของผม
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
ศัตรูเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เลยถอยออกมา ทำให้ตกเป็นเป้านิ่งและถูกทำลายในที่สุด
Why are you running? Why are you running?
ถัดมาคือการใช้เพื่อสร้างสนามรบ ที่ทำให้เราได้เปรียบด้วยการปิด line of sight ของศัตรู และใช้กำลังยิงที่เหนือกว่าของยานพาหนะในการช่วยเอาชนะศัตรูที่อยู่ในเมือง โดยผมเปลี่ยนทหารจากหน่วย Legion 90 ไปเป็นหน่วย Reservist นั่นก็คือทหาร militia ของฝรั่งเศส ซึ่งหน่วยนี้ไม่มีความสามารถในการสู้กับศัตรูได้เลย แต่ว่ามีราคาถูกและสามารถออกได้เยอะกว่า unit อื่น มันเลยตกเป็นหน้าที่ของรถถังฝ่าย support ติดปืน autocannon อย่าง Marder 2 และรถขนคนของฝรั่งเศส ในการต่อกรกับยานพาหนะของศัตรูและก็ทหารราบทำให้หัวใจสำคัญของการเข้าตีนี้ คือการใช้ unit ร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งผมก็ได้ทำการ soft เมืองด้วยจรวดหลายลำกล้องของฝรั่งเศส และยิง smoke ไปบริเวณที่คิดว่ารถถังหรือ ATGM ของฝั่งศัตรูจะซ่อนตัวอยู่ ซึ่งมันจะดีกว่านี้ถ้าตอนนั้นผมได้ทำการ smoke ตรงบริเวณที่ผมวงกลมไว้ เพราะศัตรูจะใช้ smoke จากบริเวณนั้นได้ยากกว่าบริเวณที่ผมยิงออกไป ซึ่ง Reservist ที่ผมส่งไปในเมือง ทำหน้าที่เป็นตัวเผยตำแหน่งของศัตรูทำให้เรารู้ว่าศัตรูมีอะไรบ้างบริเวณตัวเมือง และตำแหน่งอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง โดยผมจะมีหน่วย recon ทำหน้าที่ค้นหาศัตรูว่ายิงมาจากไหน เพราะเวลาที่อาวุธของศัตรูยิง มันจะมีค่าเสียงที่ไม่โชว์ใน stat ของตัวเกม เช่นหน่วยแม็กแลนของอิสราเอลที่ยิง ATGM จะถูกตรวจจับได้ง่ายกว่าหน่วย ATGM ของอิสราเอล เพราะว่า ATGM ของหน่วยแม็กแลนจะมีค่าเสียงมากกว่าหน่วย ATGM ปกติ จึงทำให้ถูกตรวจจับได้ง่ายกว่าเมื่อยิงออกมา ซึ่งการใช้หน่วย recon ของเราจะทำให้เราตรวจพบตำแหน่งศัตรูได้ง่ายขึ้น โดยผมทำการ smoke ไปที่หน้าตัวเมืองเพื่อปกป้องทหาร Reservist ของผม ซึ่งถึงแม้หน่วย Reservist จะมีราคาถูก และทำหน้าที่เป็นโล่เนื้อให้กับ unit ราคาแพงของเรา เราก็ควรใช้ unit นั้นให้เกิดคุณค่ามากที่สุด จากนี้จะเป็นหน้าที่ของรถถังและ fire support อย่าง Marder 2 ทำหน้าที่ล้างแค้นทหารศัตรูที่บังอาจทำร้ายหน่วย Reservist ของเรา โดยผมจะใช้ smoke ในการตัด fire support ของศัตรูที่อยู่ในป่า ออกจากตัวเมืองเพื่อทำให้พื้นที่ของสนามรบได้เปรียบฝั่งผมมากที่สุด ซึ่งจะเป็นการตัดรถถังของศัตรูและ fire support ที่อยู่ในป่าในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเวลาที่มีค่านี้ ผมก็ได้ทำการนำรถที่ติดแค่ปืนกล เข้าไปช่วยยิง support ทหารที่กำลังจะบุกเข้าเมือง ซึ่งรถ 5 แต้ม พวกนี้คือส่วนสำคัญในการช่วยให้ทหารของคุณเอาชนะฝั่งตรงข้าม ซึ่งถ้าคุณจะสังเกตดี รถพวกนี้มี fire rate ก็คืออัตราการยิงมากกว่าหน่วย Special Force ซะอีก ถึงแม้ว่าทหารศัตรูที่อยู่ในเมืองจะเป็นทหารที่เก่งกว่าทหารของผม fire support ของผมก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะสู้ต่อไปได้ โดยวิธีนี้คุณก็ใช้กับการบุกทั่วๆไปก็ได้ แต่ทีนี้วิธีนี้จะมีปัญหาถ้าเจอกับด่านอย่าง Wonsan Harbor Tropic Thunder และก็ Bloody Reach เพราะด่านพวกนั้นทำให้ยานพาหนะของเราไม่สามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การต่อสู้จำเป็นต้องใช้หน่วยรบพิเศษ และทหารที่เล่นเวทไฟในการเอาชนะศัตรูที่อยู่ในเมือง และนอกจากนี้ เราอาจจำเป็นต้องทำการบุกโดยไม่มีของที่มีคุณภาพเท่าเหตุการณ์ที่ผมสมมติขึ้น อย่างเหตุการณ์นี้ที่เป็นคลิปต่อจากการใช้ smoke แบบวิธีแรก โดยผมต้องการที่จะบุกให้เร็วที่สุด โดยผมมีแค่คอมโมโดซี่2ตัวกับเฮลิคอปเตอร์1ลำ ที่เหลือเป็น unit ของเพื่อนทั้งหมด เมื่อหน่วยคอมโมโดซี่ของผม เดินเข้าไปใกล้ตัวเมือง หน่วยนาวิกของอเมริกา ก็ได้ทำการแจกสีเทียนให้ผม ด้วยการที่ผมมีคอมโมโดซี่แค่กองเดียว ทำให้ US Marine 2 กองของศัตรูสามารถทำให้ unit ของผมไปกองกับพื้นได้เร็วกว่าที่รถถังของเพื่อนจะสามารถจัดการกับ US Marine ได้ทัน และฮอของผมที่มาไม่ทันการทำให้ไม่สามารถช่วยหน่วยคอมโมโดซี่หน่วยนั้นได้ทัน ซึ่งถ้าผมเดินเลาะป่าไปหรือใช้ smoke และเข้าไปตีกับทหารด้านใน โอกาสรอดของหน่วยคอมโมโดซี่หน่วยนั้นก็จะมากกว่านี้ สำหรับคลิปการใช้ smoke กับการเข้าตีเมืองก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปของผม ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรหรืออยากให้ปรับเปลี่ยนอะไร ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
Bomb man! Commando! Commando!